หญิงชอชิงศูนย์สอง ลายนี้คือลายเกสรนะคะ รุ่นนี้คือลายดอกผู้เกสรแบบนี้ คืองานสวยมาก ตัวผ้าจะมีความเป็นเนื้อเงาเล็กน้อยนะคะ เป็นงานคอวีกระดุมข้างหน้านะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด หก สีนะคะ สีสวยทุกสีเลย เดี๋ยวเราให้ดูนะ อันนี้สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนส้มอิฐนะคะ โทนส้มอิฐก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นออกโทนส้มๆ อมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวรุ่นนี้เรียกว่าลายเกสร เพราะว่าเขามีเกสรแบบนี้ค่ะ ลอยขึ้นมาที่ตัวแบบนี้ค่ะ ทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้คือลายเกสร แขนนะคะ จะเป็นทรงยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ ทรงยกไหล่ฟิลิปปินส์เป็นทรงแบบนี้นะคะ คือจะจับจีบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้พองเยอะนะคะ จับจีบขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ด้านล่างแขนจะสอบลงนะคะ อยู่ระดับประมาณศอกพอดี ไม่เลยศอกนะคะ อยู่ระดับศอกพอดีนะคะ เวลาออกงานเนี่ยก็จะใส่ได้สบายนะคะ จะไม่ร้อนเพราะว่าเขาแขนอยู่ระดับพอดีพอดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นแขนฟิลิปปินส์นะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐ รุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สีที่ดาถือคือส้มอิฐ แล้วก็มีสีเขียวค่ะ เป็นเขียวอ่อน เขียวตองนะคะ อันนี้คือสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีชมพูนะคะ ชมพูขายดีมาก นี่ อันนี้คือสีชมพูค่ะ ชมพูขายดีมากนะคะ ตัวนี้นะ ชมพูนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆ ชมพูโทนกะปินะ เดี๋ยวดาขอแมทกับผ้าถุงดานิดนึงนะคะ เอ่อ ถ้าใครรับผ้าถุงสามารถสั่งซื้อได้นะ ดาใส่รุ่นเดียวกันกับที่ดาถือเลย คือรหัส เอ ศูนย์ เก้า นะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท เป็นผ้าถุงอัดกาวแล้วนะคะ พร้อมใส่ติดตะขอให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างดีเลยเนื้อจะนุ่มๆนะคะ เนื้อจะนุ่มๆนะ ใส่สวยแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่แมทคู่กันแบบนี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือโทนชมพูนะคะ ชมพูชมพูกะปินะ รุ่นนี้นะคะ ตัวผ้าถุงคือสีชมพูนะคะ ชมพูนะคะ นี่หมดไปหลายสีแล้ว ตอนนี้ดากำลังปูกะปินะคะ ชมพูกะปิจะแมทง่ายมาก ถ้าเอาสีม่วงใส่กับสีนี้ก็ได้ หรือสีชมพูใส่กับสีชมพูกะปิก็ได้เหมือนกันนะคะ สีนี้จะแมทง่ายมากนะคะ สีชมพูนะ แล้วก็มีเทาอมฟ้า นะคะ เทาอมฟ้านะคะ คือสีนี้ นี่ สีสีตัวจริงคืองานเป็นสีเทานะคะ โทนสว่าง แล้วก็มีอมประกายฟ้าเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือสีเทาอมฟ้านะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็งานสวยเหมือนกันนะคะเอ่อถ้าโทนฟ้าอาจจะมีผ้าถุงเป็นสีนี้นะคะ เป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะ นี่ก็ก็ match เป็นแบบโทนแบบว่าเสื้อโทนอ่อนผ้าถุงโทนเข้มนะคะ ก็ match เป็นลุคนี้ได้เหมือนกันนะคะ ใครมีผ้าถุงโทนฟ้าอ่อนๆเหลือบๆอมเทานะคะ แล้วอยากได้งานรุ่นนี้ไปเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ยอหญิงชอชิงศูนย์สองนะคะ match ประมาณนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยาก match ตัวผ้าถุงนะคะนะคะ สี่สิบแปดและห้าสิบมีด้วยเฉพาะแค่สีดำเท่านั้นนะ สีอื่นไม่มีนะคะ อันนี้คือสีดำนะคะ สีดำก็ใส่สวยเหมือนกันนะคะ แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด ห้าสิบ ด้วย ยอหญิงฉอชิงศูนย์สอง เป็นลายเกสรนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ ใครอยากอยากสองนะคะ ยอหญิงฉอชิงศูนย์สอง สีดำสวยนะ สีดำสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นลายเกสรนะคะ เวลาใส่ออกงานเนี่ยจะค่อนข้างแบบเป็นทรงที่สวยนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้สวมใส่เลย ให้แบบดูดีมากขึ้นเนาะ เพราะว่าไหล่ที่ยกขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สอบตรงแขนนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวเสื้อเข้ารูปเล็กน้อยนะคะ ดาจะใส่แน่นนิดนึงนะ เพราะว่าดาเอาสามสิบแปดมาใส่ ดารอบอกสามสิบหก แล้วดาบวกเพิ่มแค่สองนิ้วคือ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด มันก็จะพอดีเป๊ะเห็นไหมพอดีเป๊ะเลยนะคะ ดาใส่สามสิบแปดได้ แต่ว่ามันจะแน่นนิดนึงสำหรับดานะ ชอชิงเอ่อยอหญิงชอชิงศูนย์สองนะคะ ท่านใดรับนะคะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็มี สี่สิบแปด ห้าสิบ ด้วย เฉพาะสีดำเท่านั้นนะคะที่มีนะ สีอื่นไม่มีนะคะ สีอื่นมีแค่ถึงแค่ สี่สิบหก นะ สีดำรอบนี้ทำไซส์ใหญ่มาให้ด้วยนะคะ